นี่จะไปไหนกันคะเนี่ย ไหนขอดูหน่อยนะ อ๋อ ได้อยู่ อะไรเอ่ย โอ้โห มีแบบเบรคฟาสต์ให้ด้วย วันนี้เราจะไปไหนกันคะทุกคน
กาญจนบุรี
<laughs> ทำไมเก่งจังอะพูดชัดมากเลยกาญจนบุรี ถ้าคนจีนอยากรู้จักกาญจนบุรีแบบคนจีนเขาจะเรียกว่าอะไร
北碧，北碧，
เปปี้
嗯。
เปปี้ เหมือน baby เลยอะเปปี้ เปปี้อือหือ
ไป
อ่ะเดี๋ยวดูก่อน ถือหน่อย <laughs> ไปถือ อันนี้ดูสิ มีแบบเบรกอุ๊ย
มีไหมเรา
โอ้ ทุกคน หลิวเตรียมไว้ให้ อันนี้คือกินแล้วก็วันนี้ไม่ต้องกินอะไรแล้วค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะเชี่ยเชี่ยแต่ว่าคนขับถ้ากินอันนี้คือหลับแน่นอน นะคะอ่ะฝากไว้ก่อน
อาเกี่ยวกัน
คุณนะคะ เราชูฟ้าละ
เย้
อยากถามว่า สั่งเหมือนกันทำไมคะเนี่ย
แบบ
เมื่อกี้เมียบอกว่าอะไรนะบ้านกูไม่อยู่ตรงนี้งงวะ ที่นี่ชื่ออะไรคะ
อะไรนะ The Farm to Cafe
ที่นี่คือแบบว่าข้างหลังมีสวนแบบกว้างมาก ถ้าสวนกว้างๆแบบนี้ภาษาจีนเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยน
想逛逛什么？
อืมสวนกว้างๆ <laughs> เปลี่ยนไม่รู้ฟังอีสิสวนกว้างๆคืออะไร
这样啊，这样这样啊，
哪样啊？
อ่ะ
发言金康这样中文怎么讲？
啊？
ตายแล้วอ่ะคือสวนกว้างๆก็คือ就是比较广的公园。
哦，
呃，这个叫院子吧，不是公园。
对，这个是院子。
啊，然后咱们就像很大很大的院子这样是吗？
嗯，广阔吧。
广阔
嗯
广阔的院子
嗯。
啊。ถึงแล้วนะ แต่นี้คือแบบทางเข้าต้องลงเขามาสองกิโลพระเจ้ามาก ดูป้ายทางโค้งเห็นแล้วตกใจ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ ดูสมบัติของพวกเรานะคะ
ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมคะ พี่เขาถามว่านี่พกน้ำกันมากี่ลัง อันนี้เป็นฟรอนต์ของที่นี่นะคะ ไหนเปิดให้ดูหน่อย นี่คือแบบตื่นมาแล้วเจอวิวแบบนี้
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยสวยมากทุกคน แล้วดูนี่อ่างจากุชชี่ อื้อหือ นี่เตียงนอน อยากพาไปดูห้องน้ำ ทุกคนคือแบบดีมาก สวยมาก ก็เลยแยกกันนะห้องน้ำห้องอาบน้ำดีงาม
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ